สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำ list deck list deck ของคาตานะเวิลด์เทพสายฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะ list ไว้ให้เลยนะครับ ก็ flag กับ buddy นะครับ เป็นอามะเทระสึนะครับ ก็จะใส่อามะเทระสึไว้สี่ใบ แล้วก็ที่ใส่ก็มีซูซาโนโอะสามใบ มิซึฮาโนเมะสองใบ แล้วก็มีเจ้าหนูอิบุกิหนึ่งใบ มีโกเรียวใส่ไว้สามใบนะครับ แล้วก็มีโอโทระใส่ไว้สี่ใบ เขาดอไว้ใบหนึ่ง แล้วก็มีกระดิ่งแห่งการกระดิ่งคังวระแห่งการบูชาใส่ไว้สามใบครับ พิธีอธิอธิอธิษฐานพืชผลมีสามใบครับ แล้วก็มีวิชานินจาสายตาสารพิษ แต่อันนี้เป็นน่าจะเป็น art promo นะครับ ใส่ไว้สองใบ แล้วมีใบนี้การต้อนรับของเทพไฟฟ้า ใส่สาม ตัดเวทใส่สี่ครับ ใบ stand ใส่สี่ครับ Miracle Fighter ใส่สองครับ วิชาเซียนใส่สองครับ เทพไฟฟ้าคืนถิ่นใส่สองครับ แล้วก็กระจกอัคคีกับกระจกวารีใส่อย่างละสองครับ วิชาตึงเงาใส่สอง ทันเทวะใส่สามใบครับ แล้วก็ไม้ตายใส่สองใบ deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับ